โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติ บาปตดามัทุบัน วันที่ 13 เดือน 6 ปี 2023 สาระ ลูกๆที่แสนหวาน สาระลูกๆที่แสนหวาน ขณะที่ดูแลบ้านและครอบครัวของลูก ศึกษาหลักสูตรนี้ นี่คือวิทยาลัยที่จะกลายเป็นเทพ ลูกต้องกลายเป็นเทวาและเทวี วงเล็บ เหล่าเทพ คำถาม มีการจดจำความยิ่งใหญ่ของชิปปบา เนื่องจากงานใดของท่าน คำตอบ ชิปปบาเปลี่ยนลูกๆทั้งหมด ผู้ที่ไม่มีค่า แม้หนึ่งสตางค์ ให้มีค่าเต็มบาท ท่านเปลี่ยนพวกเขาจากทาโมประธาน ให้สาโทประธาน จากไม่บริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ และเหตุนี้เองจึงมีการจดจำความยิ่งใหญ่ของท่าน หากชิปปบานั้นไม่มา เราลูกๆก็จะไร้ประโยชน์ พ่อผู้เป็นเจ้าแห่งคนจนได้มา เพื่อปลดปล่อยกุมารี และผู้เป็นแม่ที่ยากจนจากความเป็นทาส และเวลานี้และเหตุนี้เองจึงมีการร้องสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพ่อว่าเป็นเจ้าแห่งคนจน เพลง แม่ โอ้ผู้เป็นแม่ ท่านคือผู้ประทานโชคสำหรับทุกคน สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำระลึกถึง 1. ไปในการจาริกแสวงบุญทางจิตและพาผู้อื่นไปด้วยเช่นกัน เก็บความรู้และวงจร ละครโลก ไว้ในสติปัญญาของลูก 1. ไปในการจาริกแสวงบุญทางจิตและพาผู้อื่นไปด้วยเช่นกัน เก็บความรู้ของวงจรละครโลกไว้ในสติปัญญาของลูก และกลายเป็นผู้คงกงจักรแห่งการสำนึกรู้ในตนเอง 2. เพื่อที่จะกลายเป็นเทพ ให้ลืมโลกเก่านี้ และจดจำพ่อและมรดก ศึกษาและสอนความรู้ใหม่แก่ผู้อื่น พร ขอให้ลูกเป็นผู้ ขอให้ลูกเป็นเครื่องมือ ขอให้ลูกผู้เป็นเครื่องมือที่ถ่อมตน พร ขอให้ลูกผู้เป็นเครื่องมือ พร ขอให้ลูกผู้เป็นเครื่องมือที่ถ่อมตน พร ขอให้ลูกเป็นเครื่องมือที่ถ่อมตน โดยการปิดประตูของจิตสำนึกของคำว่าฉัน และดังนั้นจึงอำลามายา ขณะทำงานรับใช้ หากผู้รับใช้คนใด มีความคิดว่าฉันทำสิ่งนี้ และแล้วแสดงว่าจิตสำนึกของคำว่าฉัน และหากผู้รับใช้คนใดมีความคิดว่าฉันทำสิ่งนี้ นั่นแสดงถึงจิตสำนึกของคำว่า ฉัน หมายถึงการสาดน้ำใส่ทุกสิ่ง วงเล็บยกเลิก ที่ลูกได้ทำไปแล้ว ผู้รับใช้ที่แท้จริงไม่เคยลืมพ่อ คลัน คลาวันหา ผู้ทำทุกสิ่ง พ่อทำให้เราทำทุกสิ่งอย่างเป็นเครื่องมือ ที่ใดมีจิตสำนึกของการเป็นเครื่องมือ ที่นั่นจะมีความถ่อมตนโดยอัตโนมัติ ถ้าฉันเป็นเครื่องมือและฉันมีความถ่อมตน มายาก็ไม่สามารถมาได้ ปิดประตูจิตสำนึกของคำว่าฉันและมายาจะอำลาลูก คติพจน์ ความพิเศษของหงส์ที่ศักดิ์สิทธิ์คือความสะอาด และการรับใช้ของพวกเขา คือความสะอาด และทำให้ทุกคนสะอาด โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2023 เป้าหมายของวันนี้ที่เป็นวิธีการของพระเจ้า อาบาปรารถนาให้ลูกๆของท่าน เป็นเครื่องมือที่ถ่อมตน และเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ลูกมีจิตสำนึกของคำว่าเครื่องมือ และมีความถ่อมตน นั่นเท่ากับปิดประตูของสำนึกของคำว่าฉัน และนั่นเท่ากับอำลามายา อำลาสำนึกที่เป็นร่าง และขอให้ลูกๆมีสำนึกของการเป็นเครื่องมือ ขณะที่ทำงานรับใช้ ตระหนักอยู่เสมอว่า บาบา ผู้เป็นคลันคราวันหา ได้พาฉันเคลื่อนไป ฉันคือเครื่องมือของท่าน ที่ท่านเป็นผู้กระทำทุกสิ่งผ่านสภาวะของฉัน ถ้าลูกมีสำนึกเช่นนี้ ก็จะถ่อมตนโดยอัตโนมัติ และกลายเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง จึงอำลา มายา สำนึกที่เป็นร่าง ฉันของฉัน แต่ถ้าเรามีสำนึกว่าฉันทำสิ่งนี้ ฉันทำสิ่งนั้น ทุกสิ่งที่เราทำก็จะสูญเปล่า อบายกตัวอย่างเหมือนสาดน้ำใส่ทุกสิ่ง เมื่อเราสาดไปมันก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูว่าทำไม เราจึงปิดประตูมายาด้วยสำนึกของคำว่าเครื่องมือที่ถ่อมตน และทำไมสำนึกของการเป็นเครื่องมือจึงทำให้เราถ่อมตนอัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่มีคำว่าเครื่องมือ สำนึกรู้ของเรา สภาวะทัศนคติสายตา จะเป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า เพราะเราต้องเข้าไปสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ อยู่ในความนิ่งว่าง แล้วนี่คือฉันและพ่อ หลอมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในสภาวะที่สมดุล และเราก็ตระหนักว่าในความรู้สึกที่สมดุลนั้น บาบาพาฉันเคลื่อนไป เมื่อทุกการกระทำของเราบาบาเป็นผู้กระทำ เราจึง มีความถ่อมตนโดยอัตโนมัติ ที่เราถ่อมตนเพราะเรามีความศรัทธาต่อตนเอง มีความรักภาคภูมิใจในตนเอง ที่เรานั้นเคลื่อนไปบนเส้นทางของสีมัด สภาพที่ถ่อมตนของเรา เป็นเหมือนกับรวงข้าวที่แก่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว จึงค้อมลงมา ถ้าเป็นรวงข้าวที่อ่อนก็จะชู โอ้อวด อีโก้ ถ้าจะเห็นอย่างชัดเจนอีกประเด็นนึงก็คือต้นไม้ ต้นไม้ สภาพที่ต้นไม้มีความถ่อมตน ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าใครจะกว้างป่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงฤดูออกดอกออกผล เขาก็จะให้กับทุกคนโดยไม่เลือก นี่คือสภาพของความถ่อมตน ที่มีผลมาจากความเคารพในตนเอง ทำไมเมื่อเรากลายเป็นเครื่องมือที่ถ่อมตนถึงเป็นการอำลามายา เพราะสภาพนี้ คือสภาพที่เราจะเห็นมายาได้อย่างชัดเจน มีพลังในการแยกแยะตัดสิน และเลือกด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ เมื่อเราเห็นมายา เห็นอย่างชัดเจนเห็นแต่ไกล เราก็มีพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจึงไม่ถูกครอบงำได้รับอิทธิพลจากมายา แต่เรามีอิทธิพลเหนือกว่า เราจึงกลายเป็นผู้ที่เปลี่ยนพลังของมายา ให้กลายเป็นพลังของบาบา กลายเป็นเครื่องมือที่เรานั้นจะไต่เต้าพัฒนา และมีการกระทำที่เป็นการสร้างบัญชีบุญ แล้วก็สะสางบัญชีบาป แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนี้ นั่นก็หมายถึงสำนึกของความเป็นร่าง เข้ามาครอบงำ ตกภายใต้อิทธิพลของละคร กลายเป็นเครื่องมือของมายาสร้างบาปเพิ่ม และเมื่อเราสร้างการกระทำในสำนึกที่มีการปนเปื้อนด้วยความไม่บริสุทธิ์ เวลานี้ยุคแห่งการบรรจบพบกัน ในช่วงสุดท้ายเป็นการล้างไพ่ ลบทิ้งทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการกระทำที่มีการปนเปื้อนด้วยสภาพที่ไม่บริสุทธิ์ จึงถูกขจัดเพื่อที่เรานั้นจะกลับมาบริสุทธิ์และกลับบ้าน และเมื่อเราบรรลุเป้าหมายที่จะกลับไปสู่สภาวะที่บริสุทธิ์ เราจึงบรรลุวัตถุประสงค์ที่บาบาต้องการนำเราไปสู่เส้นทางของสีมัด เราจึงกลายเป็นหงส์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ความพิเศษของหงส์นี้คือความสะอาด และความสะอาดของหงส์ก็ทำให้ทุกคนสะอาดด้วยเช่นกัน ความสะอาดมาจากความบริสุทธิ์ เมื่อเราบริสุทธิ์เราจะสะอาดจากความเป็นลบไร้สาระแม้กระทั่งธรรมดา เพราะเราอยู่ในสภาวะที่สมดุล สภาวะที่เป็นเอกภาพ บริสุทธิ์และให้ประโยชน์ และทุกการกระทำที่เรากระทำในสภาวะนี้ จึงเป็นไปเพื่อการปลุกเรียก สภาพที่สมดุลของทุกคนที่ทุกดวงวิญญาณมีเหมือนกันให้ตื่นขึ้นมา นั่นคือทุกคนจะเรียนรู้ที่จะค่อยๆกลับมาสมดุล และมีทุกการกระทำที่นำมาซึ่งความสุข และนี่คือการเคลื่อนไปบนเส้นทางของสีหมัดที่หนทางนี้จะนำมาซึ่งคุณประโยชน์กับตัวเราเอง และสภาพของเราก็จะเป็นไปเพื่อปลุกเรียกผู้อื่น และนี่คือหงส์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความบริสุทธิ์และสะอาดเต็มเปี่ยม เป็นเครื่องมือที่จะทำให้ผู้อื่นเป็นเช่นเดียวกัน และเพื่อที่เรานั้นจะบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์นี้ เราต้องเข้าใจประเด็นใดของความรู้ เราต้องเข้าใจการศึกษาหลักสูตรราชาโยคะ การศึกษาต้องเป็นไปในทุกการกระทำที่เรานั้นอยู่กับความรับผิดชอบ อยู่กับบทบาทที่เราต้องเคลื่อนไปในละคร และนี่คือวิทยาลัยเพื่อที่เรานั้นจะกลายเป็นเทพ ทุกการกระทำของเราที่มีการศึกษา ก็จะทำให้เรานั้นเปลี่ยนจากสภาพที่เป็นปีศาจให้กลับมาเป็นเทพ ดังนั้นการศึกษาจึงไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นกระบวนการตั้งแต่เราต้องทำความเข้าใจกับประเด็นของความรู้ เข้าใจความหมาย เข้าใจนัยสำคัญ จนนำความรู้ไปสู่การกระทำมีประสบการณ์และกลายเป็นตัวของความรู้ ที่เราจะบรรลุถึงสภาวะและกลายเป็นสิ่งที่เรารู้ แล้วนี่คือผลของความเลื่อมใสศรัทธา ที่เราได้รับความรู้ในเวลานี้ มีความรู้ ฝึกฝนนำมาใช้ในการกระทำและกลายเป็นสิ่งนั้น การที่เราจะกลายเป็น เราต้องนำความรู้มาเพื่อตรวจสอบตนเอง ตรวจสอบสภาวะในปัจจุบันของเรา ความรู้นี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อตรวจสอบใคร แต่เป็นเพียงตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงตนเองเท่านั้น และเมื่อเราเปลี่ยนแปลงจึงมีการสร้างใหม่ เพื่อจะกลายเป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับเป้าหมายกลับมาบริสุทธิ์ จึงมีคำพูดเกี่ยวกับนาราชให้มองดูที่กระจกหัวใจ ว่ามีค่าควรจากการแต่งงานกับลักษมีไหม เราต้องเฝ้าดูที่ความรู้สึกของเรา ที่จะเห็น สิ่งสะท้อนของความไม่บริสุทธิ์ความอ่อนแอกิเลสทั้งหลายที่ผ่านมาที่ความรู้สึกผ่านมาที่การกระทำพฤติกรรมของเรา ในทุกการกระทำในทุกความสัมพันธ์ที่เราเชื่อมโยงกับผู้คนทั้งหลายก็เป็นไปที่เราจะกลับมาเฝ้าดูตนเอง และเมื่อเราเข้าใจและเข้าไปสู่กระบวนการศึกษาอย่างถูกต้อง เราจะพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของชิบาบา พิสูจน์งานของท่าน ที่ท่านมาเพื่อปลดปล่อยแม่และกุมารี ผู้เป็นแม่ก็จะกลายเป็นจักัดอัมบาแม่ของชาวโลกกุมารีผู้ที่บริสุทธิ์ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าเต็มไปด้วยพลังของบาบาชิบชักดีดังนั้นลูกๆผู้ที่ยากจนและเป็นทาสของมายาผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ไร้ค่าอยู่กับความไม่รู้จึงกลับมาเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความมั่งคั่งมีคุณค่าด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ดังนั้นไม่ว่าลูกจะเป็นใครมาจากไหนเป็นเช่นไรก็ไม่เป็นไรเพียงแต่จดจำพ่อและพ่อก็จะเปลี่ยนลูกเองแล้วนี่เองจึงมีคำกล่าวว่าพระเจ้าคือเจ้าของคนจนจึงมีการร้องเพลงว่าโอ้แม่ผู้ประทานโชคสำหรับทุกคนแม่ผู้เป็นผู้ที่อยู่ข้างหลังกลายเป็นจักกัดอัมบาแม่ของชาวโลกผู้เป็นเครื่องมือให้กับชิปบาบาปลุกเรียกโชคของทุกคนและนี่คือผลของกระบวนการสร้างการกระทำใหม่บรามาวิษณุชังกาในสำนึกรู้สภาวะและการกระทำที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าได้มอบให้กับลูกๆที่ลูกเฝ้าแต่สะสมสภาวะของวิษณุด้วยกระบวนการสร้างของพระเจ้าและจบสิ้นสภาพที่เป็นเช่นปีศาจไปเรื่อยๆในที่สุดจึงกลับมาสมดุลกลับมาเป็นวิษณุสี่มือที่มีความสมดุลของความเป็นชายและความเป็นหญิงด้วยสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณแสดงถึงหนทางครอบครัวทางจิตวิญญาณครอบครัวที่ละเอียดอ่อนครอบครัวที่เรานั้นเข้าไปสู่สภาวะพลังงานชีวิตเช่นเดียวกับพระเจ้าที่จะเชื่อมต่อกับพลังชีวิตของทุกดวงวิญญาณในโลกและนี่เองเราจึงกลายเป็นเทวีทั้งหลายที่มีแขนมากมายเพื่อใช้ในงานรับใช้ของการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างไม่มีขีดจำกัดแขนก็คือแขนที่ใช้ในงานรับใช้ของพระเจ้านั่นเองและเพื่อบรรลุถึงการศึกษานี้ที่เราจะกลายเป็นผู้ที่ได้รับการปลดปล่อยกลับมาเต็มไปด้วยพลังด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์เราจะต้องจดจำพ่อ สิ่งที่เราต้องฝึกฝนก็คือขณะที่เรานั้นจดจำพ่อ เราต้องเก็บความรู้ของละครไว้ในสติปัญญาของเราด้วย จนกระทั่งกลายเป็นผู้ควงกงจักรแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง การควงกงจักรไม่ใช่เป็นการไต่ตรองความรู้ แต่นำความรู้ที่เราเข้าใจมาอยู่กับทุกขณะของการกระทำ เมื่อเรากลายเป็นผู้ควงกงจักรแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง เราจึงเฝ้าตัดหัวของมายา การตัดหัวของมายาคือการเปลี่ยนมายาให้กลายเป็นพลัง จบสิ้นความหลอกลวง อยู่กับการตื่นรู้ อยู่กับการกระทำที่เรามีสติรู้ตัวอยู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์ เป็นผู้สังเกตการที่ละวางกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในละคร และเมื่อเราไม่ตกภายใต้อิทธิพลของละคร เราจึงมีพลังที่จะสร้างละครใหม่ สันสกาใหม่ เพื่อโลกใหม่ เมื่อเราไปอยู่เหนือทุกสิ่ง เราจึงเฝ้ามองตนเองอย่างชัดเจน เฝ้าแต่ตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงตนเองเสมอ และสภาวะนี้จะทำให้เรานั้นเฝ้าแต่ปลุกเรียกสภาวะของเทพ เมื่อเรามั่นคง เราก็จะเฝ้าแต่เชื่อมโยงกับพ่อ และผลจากการกระทำที่เราทำในสภาวะเดียวกันกับท่าน เราจึงลืมโลกเก่า ลืมความสัมพันธ์เก่า สันสกาเก่า และเฝ้าที่จะปลุกเรียก และทำให้ผู้คนได้เข้าใจ ความรู้ ขณะที่เรากลายเป็นตัวของความรู้ และนี่เองคือวิธีการ ที่เราจะจบสิ้น สภาพที่เป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลส และกลับมาเป็นเทพที่สวยงาม กลับมาเป็นเช่นที่เราเคยเป็นอีกครั้ง กลับมาเป็นหงส์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สะอาด และเป็นเครื่องมือที่ถ่อมตนของพระเจ้า โอม ชานติ
ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ